จัดอันดับ 5 วัดที่มีคนทำบุญมากที่สุดในประเทศไทย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปจัดอันดับ 5 วัดที่มีคนทำบุญมากที่สุดในประเทศไทย บอกเลยว่าแต่ละวัดไม่ธรรมดา ทั้งเรื่องศรัทธา ทั้งเรื่องนักท่องเที่ยว เรียกได้ว่าใครไปแล้วต้องสัมผัสได้ถึงพลังศรัทธาที่ล้นทะลัก วัดพระแก้วคือที่สุดแล้ว แต่เขามีสถานะพิเศษ เราเลยไม่นับใน 5 อันดับนี้นะครับ อันดับที่ 5 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี พูดถึงความยิ่งใหญ่ต้องยกให้วัดพระธรรมกายเลยครับ พื้นที่กว่า 4,000 ไร่ รองรับคนได้เป็นล้าน ที่นี่ไม่ได้ดังเพราะคนแวะเวียนมาทำบุญทุกวัน แต่ดังเพราะกิจกรรมใหญ่ระดับแสนถึงล้านคน ภาพนั่งสมาธิพร้อมกันเป็นทะเลคน เคยเห็นไหมครับ นั่นแหละ ธรรมกายจัดเต็ม อีกอย่างวัดนี้มีเครือข่ายทั่วโลก กิจกรรมออนไลน์ก็มากมาย เรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีระบบการจัดงานบุญแบบอินเตอร์สุดๆ อันดับที่ 4 วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือภูเขาทอง กรุงเทพ ใครไปกรุงเทพต้องเคยเห็นเจดีย์ทองสูงๆกลางเมือง ขึ้นไปทีหนึ่งได้วิว 360 องศาโคตรสวย นอกจากเป็นจุดชมวิว ยังมีงานวัดภูเขาทองที่อลังการที่สุดงานหนึ่ง จัดช่วงลอยกระทง คนแน่นทุกปี ทั้งทำบุญ ไหว้พระบรมสารีริกธาตุและเดินเล่นบรรยากาศงานวัด ไม่แปลกใจเลยที่ที่นี่กลายเป็นวัดยอดฮิตที่คนมาไม่ขาดสาย อันดับที่ 3 วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดแจ้ง กรุงเทพ แลนด์มาร์คริมเจ้าพระยาที่ใครเห็นก็ร้องอ๋อ พระปรางสูงใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาคนทั่วโลก มีนักท่องเที่ยวมากกว่า 2.8 ล้านคนต่อปี โอ้โห เยอะจริง เดินทางก็ง่าย ข้ามเรือจากวัดโพธิ์ปุ๊บถึงเลย ความสวยของพระปรางยามแสงเช้าหรือยามค่ำบอกเลยว่าโรแมนติกสุดๆ นี่แหละวัดที่ไม่ว่าไทยหรือต่างชาติต้องไปเช็คอิน อันดับที่ 2 วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพธิ์ กรุงเทพ ขึ้นชื่อเรื่องพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่สุดอลังการ และยังได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของไทย ก่อนโควิด วัดโพธิ์มีนักท่องเที่ยววันละ 6,000 ถึง 10,000 คนนะครับ ในปี 2559 เคยติดอันดับ 24 ของสถานที่ท่องเที่ยว คนเยอะที่สุดในโลกด้วยนะ ไม่ใช่แค่ความงามทางศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์กลางภูมิปัญญาไทย เช่นนวดแผนไทย ไปวัดเดียว ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความรู้ ครบจบจริง ๆ อันดับที่ 1 วัดโสธรวราราม วรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา ขอเสียงสายบุญตะวันออกหน่อยครับ วัดหลวงพ่อโสธรนี่คือสุดยอดศูนย์รวมศรัทธาของคนไทย ช่วงวันหยุดยาว คนมาเฉลี่ยวันละ 7,000 คน เงินสะพัดเป็น 10 ล้าน แม้แต่วันธรรมดาก็ยังมีรายได้จากเงินทำบุญกว่า 2-3 แสนบาทต่อวัน ส่วนวันหยุดใหญ่ๆ อาจแตะหลักล้านนะครับ หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยทั้งประเทศรู้จัก ใครอยากบน อยากแก้บน อยากขอพร ต้องไปที่นี่สักครั้งในชีวิต ทั้งหมดนี้คือ 5 วัดที่มีคนทำบุญมากที่สุดในประเทศไทย แต่ละวัดล้วนมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป วัดพระธรรมกายมีชื่อเสียงเรื่องการจัดงานบุญขนาดใหญ่ วัดสระเกศหรือภูเขาทอง ดึงดูดผู้คนด้วยงานประเพณีและทิวทัศน์ วัดอรุณราชวราราม เป็นแลนด์มาร์คที่คนทั่วโลกรู้จัก วัดโพธิ์เป็นศูนย์กลางทั้งศิลปะ ศาสนาและภูมิปัญญาไทย ส่วนวัดโสธรวราราม คือหัวใจแห่งศรัทธาที่ไม่เคยขาดผู้คน ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า วัดไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ทางศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมศรัทธา และความผูกพันของผู้คนที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน